Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ BB Art Studio กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับ BB Art Travel ของเรานะคะ ที่เราจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวเปิดประสบการณ์หา Inspiration ด้วยกันนะคะ เรายังอยู่กันที่ฝรั่งเศสนะคะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะทุกคน คราวที่แล้วนะคะเราเล่าถึงว่าเราเที่ยว one day trip ที่ paris 1 วันนะคะ แล้วก็เดินทางจาก paris มาที่เมืองแกลมองนะ ซึ่งเมืองแกลมองนี้ก็คือเมืองที่อยู่ทางภาคกลางของประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง และแน่นอนค่ะสิ่งแรกที่เราทำเมื่อตื่นนอนก็คือ เปิดผ้าม่านนะคะ ดูวิวริมระเบียงริมหน้าต่างกันก่อนเลยว่าห้องของเรานั้นนะ มองเห็นอะไรกันบ้าง สิ่งที่เราเห็นก็คือ พอเรามองลงไปนะคะ เราเห็นผู้หญิงที่เขากำลังเข็นถังขยะทุกคน เพราะว่าที่นี่นะคะเขาเคลมเรื่องความเท่าเทียมกันนะเขาชูประเด็นเรื่องความเท่าเทียมกันทั้งชายทั้งหญิงนะคะ จะเห็นว่าผู้หญิงเข็นถังขยะใบใหญ่คนเดียวนะคะ ไม่มีผู้ชายมาช่วยใด ๆ ซึ่งถ้าเป็นที่เมืองไทยนะสภาพแบบเนี้ย ผู้ชายต้องมาช่วยละ หรืออย่างน้อยก็คือผู้ชายทำแล้วอะผู้หญิงไม่ได้ทำแต่ที่นี่นะคะ ในเมื่อคุณบอกว่าเท่าเทียมกันจริง ๆ ก็ผู้หญิงก็ต้องทำเองนะจ๊ะ เงยหน้าขึ้นมานะคะ จากถังขยะมาสู่วิวที่สวยงามกันบ้าง คุณดูความบ้านเมืองนะคะ สีคุมโทนทุกอย่าง และมองมาอีกฟากหนึ่งนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามีบ้านที่เป็นสลัม <laughs> เรียกว่าสลัมได้ไหมอ่ะ เออ เรียกว่าชนชั้นล่างของเขาแล้วกันเนาะเขาเป็นแบบสังกะสีไม่ต่างจากสลัมบ้านเราเลยอะทุกคนแบบปะปะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีหลายหลังเรียงกันด้วย ซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่หลังโรงแรม3ดาวของฝรั่งเศสได้นะคะ ที่เราพักเนี่ยไม่ใช่โรงแรมแบบไม่มีชื่อนะทุกคนเป็น Ibis เลยนะคะ เป็นตระกูล Ibis แต่ว่าที่นี่เขาจัดว่ามันคือ 3 ดาวนะ แล้วก็ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากกำลังพอดีนะคะ ไม่ได้ใหญ่ได้เล็ก เดี๋ยวเราจะมีคลิปที่รีวิวห้องพักอีกทีหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะหลังจากที่เราตื่นแล้วรับลมชมวิวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาบน้ำแต่งตัวพากันออกไปหามื้อเช้า ซึ่งตอนนั้นที่เราออกไปเนี่ย มันเป็นเวลา 10โมงครึ่งแล้วเราเห็นร้านนึงอ่ะเขาบอกว่าเปิด 10ครึ่งแล้วมันอยู่ใกล้ที่พัก เราก็เลยพาเด็กๆ ตั้งใจว่าพาเด็กๆ เดินไปกินมื้อเช้าอะไรให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเดินสำรวจเมืองนะคะ ซึ่งเกณฑ์ในการเลือกร้านของเรานะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็คือราคาถูก น่ากิน เด็กกินได้แน่นอนนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้นะ ไปถึงว่าร้านยังไม่เปิด เขาบอกว่าเปิด 10:30แต่ไปถึงแล้วร้านยังไม่เปิด แล้วเราก็แบบไปเก้ๆกังๆเงงๆงะๆแบบชะโงกดูก็แล้ว เออร้านยังไม่เปิดทำยังไงดี มื้อเช้าก็ไม่ได้กินเพราะว่ามื้อเช้าโรงแรมก็เก็บไปแล้วตื่นสายนะคะ หันมาเจอฝั่งตรงข้ามเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ต ก็เลยตัดสินใจพาเด็กๆเดินเข้าไปค่ะ
อันนี้ขอเมานอกเรื่องนะคะทุกคน เห็นไหมคะว่าจะมี homeless นะคะ นั่งอยู่หน้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้นะคะ ซึ่งตอนที่เราเดินออกมา เราโดนขอเงินด้วยทุกคน เขาลุกขึ้นมาแล้วก็เอามือยื่นมาตรงหน้าเราเลย แล้วก็แบบ มาดามอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบ ขอเงินน่ะ ซึ่งเราก็ตกใจนะ แต่ว่าไม่ได้ให้แล้วก็รีบเดินหนีมาค่ะ
เดินเข้าไปเราก็สำรวจดูนะคะว่าที่นี่เขามีอะไรยังไงราคาน้ำนะคะ ทุกคนมันก็แบบไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ ถ้าเทียบกับ สนามบิน คุณดูไออย่างแบบ ขวดลิตรเลยนะ น้ำสไปซ์อย่างเงี้ย 1.9 ยูโรก็ประมาณ 70-80 บาท ถ้าเราจะซื้อของแล้วอยากจะเทียบ เราต้องอย่าเทียบค่าเงินที่บ้านเรา แต่เวลาจะซื้อของอะอย่างส่วนตัวถ้าสมมติว่าเทียบกับสนามบิน เฮ้ย น้ำที่นู่นขวดละ 3 ยูโร แต่ที่นี่ขาย 1 ยูโร ที่นี่คือถูก แต่ถ้าเราเทียบว่านี่ 1 ยูโรอะมัน 40 บาท ถ้าที่บ้านเราที่ประเทศไทยมัน 20 บาท อย่างเงี้ยเราก็จะยังไงเราก็จะมองว่ามันแพง แต่ให้เราเทียบร้านต่อร้าน อะไรก็แล้วแต่ในบ้านเขาเอง เราจะรู้ว่าร้านนี้ถูก ร้านนี้แพงนะคะ เดินหากันอยู่นานนะคะ แต่สุดท้ายนะสิ่งที่เราได้ก็คือ <laughs> รังผึ้งวัฟเฟิลเราก็เรียกไม่ถูกอะมันคืออะไรอะแล้วเราก็ซื้อครัวซองแบบเนี้ยเป็นแพ็คมาเลย แพ็คเนี้ยประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณ 3 ยูโรก็ 120 บาทโดยประมาณนะคะ แต่ว่าเราได้มาทั้งหมดประมาณ 7-8 ชิ้นเนี่ยแหละ แล้วบอกว่า 120 บาทได้ 8 ชิ้นสำหรับเราเราคือแบบ โอเคมาก คุ้มทุกคน ฝากท้องกับซูเปอร์มาร์เก็ตนี่นะคะ มีของลูกสาวด้วย มื้อเช้าของนางคือไอติมค่ะ หัวจะปวดมาก แล้วไอติมแท่งโง่ๆน้อยๆอย่างนี้นะทุกคน 2 ยูโร แท่งเนี้ย 80 บาท ซึ่งดิฉันไปซื้อแมกนัมกินได้ 2 แท่งอย่างเงี้ย ซึ่งนมของที่นี่นะคะ ที่เราซื้อมาเนี่ย มันเป็นขวดลิตรเลยนะคะ อย่างที่เห็นในภาพ เขาบอกว่าเป็นนมจากวัวภูเขานะคะ เป็นวัวที่เลี้ยงด้วยออร์แกนิก เขาบอกว่าเป็นวัวบนเขาปุยเดอโดมนะคะ ซึ่งจะเป็นเขาของเมืองเนี้ยอารมณ์เหมือนเขาใหญ่อะทุกคน แล้วเขาบอกว่า เป็นวัวสุขภาพดีอารมณ์ดีเลี้ยงแบบออร์แกนิกนั่นเอง รสชาตินะคะ มันไม่เหมือนกับนมวัวบ้านเราที่เป็นพวกนมพาสเจอไรส์แกลลอนอะไรเงี้ย ที่มันจะมีความมันความเข้มข้นหอมนมกว่า แต่ของเขามันจะมีความแบบเจือจาง มันจะเป็นน้ำน้ำกว่าบอกไม่ถูกนะคะ มันไม่ได้มันไม่ได้เข้มข้นเหมือนนมพาสเจอไรส์ที่เป็นนมสดบ้านเรา แต่โดยรวมถามว่ากินได้ไหมก็กินได้ค่ะ รสชาติก็โอเคนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นรสชาติที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยเท่านั้นเอง เนื่องจากว่าครัวซองเนี่ยติดตามซอกฟันเยอะมาก เราก็เลยเดี๋ยวแปรงฟันก่อนออกละกันเนาะ ซึ่งพอเดินเข้ามาในห้องน้ำก็ค้นพบว่าคุณป้าแม่บ้านเขาได้มาจัดห้องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อคืนน่ะตอนที่เรามาถึง เราก็สังเกตเห็นแล้วแหละว่ามันมีแก้วแก้วหนึ่ง ซึ่งเราก็แบบแก้วนี้มันเอาไว้ทำอะไรวะหน้าตามันดูแปลกๆ ถ้าใครไป europe หรือไม่รู้ว่าที่อื่นมีไหมนะ europe ที่อื่น <laughs> ไม่เคยไป นี่เป็น europe แรกของชีวิตดิฉัน ถ้าใครไปนะคะ เราเจอแบบนี้ก็จงรู้ไว้ว่าเขาให้ใส่แปรงสีฟันนั่นเองค่ะ เมืองที่นี่นะคะ ทุกคนมันสิ่งแรกที่เราเดินแล้วเราสังเกตนะก็คือรถน้อย แล้วก็เดินง่าย ตามแต่ละจุดก็คือทางม้าลายเนี่ย ถ้าสมมติว่าคนกำลังข้ามรถแบบมาเร็วมาแรงแค่ไหนก็เบรกถ้าเป็นบ้านเรานี่คือต่อให้ อันนี้ส่วนตัวพูดในฐานะที่เป็นคนที่ขับรถเหมือนกันนะ ต่อให้เรามาเร็วแล้วเราตั้งใจเบรกก็มีระยะถลาย เรารู้สึกว่ารถบ้านเขาอะเบรกดีมากเลย พวกรถ europe แต่รถญี่ปุ่นเรารู้สึกว่าเบรกแบบ ระยะถลายมันเยอะอะมันต้องเบรกมาแต่ไกล แต่ที่เนี่ยถ้าแบบเราเดินเดินอยู่ มาถึงเร็วแค่ไหนก็กึกตลอด ส่วนเรื่องความสะอาดนะคะ มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้สะอาดอะไรขนาดนั้นน่ะทุกคน มันยังมีโซนที่แบบส่วนที่แบบ มีกลิ่นฉี่ อันนี้เรื่องจริง มีขี้หมา อันนี้เยอะ อันนี้จริง
ช้าๆ อ่ะจับน้องด้วย
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศข้างทางของใจกลางเมืองนะคะ ที่แกลมองเนาะ อันนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่นะทุกคนดูอุปกรณ์ อะไรนะเหล็กรั้วกั้นพร้อมมาก หมดแรงค่ะ ลูกสาวหมดแรง คือแบบ หายใจหอบลิ้นห้อยกันแล้วอะ่ะ เดินมาหลายกิโลอยู่นะ กิโลกว่าๆได้อะ่ะ มันดูเหมือนสั้นนะทุกคน1กิโล แต่มันเป็น1กิโลที่แบบทางเดินที่เดี๋ยวต้องเลี้ยวตรงนั้นตรงนี้คุณต้องระวังรถ คือมันเป็นการเดินที่แบบใช้พลังอยู่นะทุกคนแล้วแดดแรงมาก นี่นะคะเราก็เดินมาถึงตัวมหาวิหารของเมืองนะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็นที่วิหารที่ใหญ่ที่สุดของเมืองแล้วแหละ อยู่ใจกลางเลย อยู่ตรงสแควร์ตรงกลางเลยนะคะ ตัววิหารนี้นะคะ ก็ทำมาจากหินภูเขาไฟที่เห็นเป็นสีดำๆนั่นคือหินลาวานะคะทุกคน แล้วก็สร้างมานานแล้ว เดี๋ยวตัวรายละเอียดของ วิหารเนี่ย เราจะมีอีกหนึ่งวันที่เรามาเดินเที่ยว เดินแยก เราจะถ่ายข้างในทำคลิปแยกมาเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามาทัวร์ที่นี่ เพราะว่าวันที่เรามาตอนเนี้ยเขายังไม่เปิดนะคะ เขาจะเปิดประตูเป็นรอบๆ ซึ่งเรามาช่วงที่เรามาเนี่ยเขายังไม่เปิด นี่ไงพี่นกโหอ้วนมาก งึกงักงึกงักงึกงัก แล้วไม่กลัวคนด้วยนะ น่ะ เดินผ่านไปแบบ งึกงัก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 มาแล้ว <laughs> สิ ตักสิบองชู เดินมาเลย เดินมา ไม่ใช่เดินไป นี่นะคะ มาที่สวนสาธารณะก็จะมี playground นะ เราก็จะเห็น คุณครูอ่ะเขาจะมีชั่วโมงเหมือน นอกห้องเรียนพาเด็กๆออกมา
หนึ่งงงหนึ่ง แบ่งปัน มัน <laughs> ดีไหมเบส เดี๋ยวรอให้พี่ๆเขากลับก่อนเนาะเดี๋ยวเบสจะได้เล่น มีบรรยากาศนักเรียน
จากตัว playground นะคะ เราก็สามารถเดินต่อเข้าไปในสวนสาธารณะใน ตรงนั้นได้นะ มันใหญ่มากทุกคน จริงๆ ถ้าเดินเที่ยวตัวสวนสาธารณะเนี่ย เท่าที่เราดูมันก็คือมีจุดที่แบบพักผ่อนหย่อนใจได้ถ่ายรูปได้หลากหลายนะ ให้เด็กได้ enjoy ได้ แต่ว่าคุณคะ ลูกดิฉันไม่ joy แล้วไง นี่นะคะ ก็จะเห็นว่าแม้แต่ผู้ใหญ่เองก็ห่อข้าวมานั่งกินนะ คนที่นั่นนิยมเอาข้าวไปกินเองนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้ไปซื้อกินทุกวันทุกมื้อ ล้มละลายค่ะคุณ
เนี่ยเนาะ เหม็นฉี่มากนะทุกคนเห็นร่องรอยไหม ถนนพื้นก็ปะปะ ตึกก็เก่า
เก่ามาก
เออ
คนมันอยากมี
คนอยากฉี่ตรงไหนก็ฉี่เนาะ แล้วเราขับเร็วมาก หรือ ยังไง แต่ถังขยะใหญ่สะใจมากนะ เอาจริงๆ
ฉันนอนแล้วเดินไม่ไหว
นี่นะคะ ถังขยะที่บอกที่เราเห็นพี่ผู้หญิงหรือน้องผู้หญิงคนนั้นเข็นตอนเช้านะคะที่เรามองจากริมระเบียง เป็นไงทุกคน ถังมันใหญ่นะ ไม่ใช่ถังเล็กๆนะ ถ้าดิฉันไปยืนใกล้ๆก็คือแบบอาจจะสูงถังสูงอยู่ประมาณคอดิฉันอะ มันใหญ่มากจริงทุกคนกลับห้องแล้วค่ะ ระหว่างทางกลับห้องก็คือแถวโรงแรมจะมีร้านขายพวกขนมเบเกอรี่ แล้วข้างหน้าเขามีตู้ไอติม อันนี้แอบเล่า เขาตั้งเป็นตู้ไอติมวอลอยู่ ข้างหน้าร้านทุกคน แล้วทีนี้ เราก็คิดว่ามันน่าจะเหมือนร้านไอติมบ้านเราอะที่แบบว่ามันเป็นตู้ไอติมเราอยากได้ใช่ไหม เราก็เปิดตู้หยิบ แล้วก็เดินเข้าไปจ่ายตังค์ในร้าน ปรากฏว่า เขาล็อก ตู้เขาอะล็อก แล้วเราก็พยายามเปิด เอ๊ะ มันติดอะฝั่งนี้เปิดไม่ได้อะเปิดอีกฝั่งหนึ่งคุณนึกภาพตู้ไอติมอะที่มันจะเปิดสองฝั่ง จนแบบ คนที่เขานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ พวกที่หน้าตาเขาดูเหมือนพวกเมกาใต้อะไรเงี้ยนะ พวกแบบคนดำเขาก็เริ่มมอง มึงทำอะไรอะ มึงจะขโมยของเหรอ มึงตู้มันล็อก มึงจะพยายามเปิดทำไม เราก็เริ่ม เอ๊ะ มันล็อกเหรอ ตู้ไม่ได้เสียใช่ไหม มันล็อกใช่ไหม เราก็แบบเขินแล้ว แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าไอ้ตู้เนี้ยใช่ของอีร้านนี้ไหม ฉันก็เลยเดินเข้าไป excuse me I want some ice cream อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เออ ขอซื้อไอติมหน่อยได้ไหม เขาก็ อ๋อ โอเค หยิบกุญแจมาแล้วก็ไข แล้วก็ให้เด็กเลือกนะคะ ไอหน้าข้างตู้ก็มีป้ายไอติมว่ามีเมนูไหนมีไอติมอะไรบ้าง ไอลูกสาวเราก็จิ้มจึกอยากเอานี้ เขาก็แบบไม่มีจ้ะ ทุกอย่างมีแค่ในตู้ คิดในใจ มึงจะตั้งป้ายทำไมวะ <laughs> มึงจะเอาป้ายมาตั้งทำไมก่อน เกะกะทางเดิน เออ ตั้งให้รู้ว่านี่ตู้ไอติมนะ ไม่ใช่ตู้แช่ไก่อย่างนี้เหรอ เด็กก็เลยเลือกมานะคะ อย่างที่คุณเห็น ไอติมโคล่านี้นะ 2 ยูโรค่ะ 80 บาท แล้วแกะมาแป๊บเดียวละลาย เป็นน้ำโค้กเลยอะ่ะ เออ เราแบบ ลูกที่บ้านเราอ่ะ อย่างเงี้ย ประมาณ 20 บาทเองลูกเอ้ย นี่ 80 บาทอ่ะทุกคน แต่อุบอิบอร่อย มันโค้กแบบโค้กโค้กโค้กไม่แต่งกลิ่นแบบปลอมๆอ่ะ โค้กแบบโค้กอ่ะ อร่อย
นี่นะคะลิฟต์ที่แกมองนะ เล็กมาก หมดแล้วเนี่ยอันนะแผ่นกระเบื้อง
4, 5,
ยืนได้4คนเต็ม
6,
อร่อยไหม
อะไร
อันนี้ไอติมโค้กวอของวอนะคะ2 ยูโร ออกมาเร็วเด็กๆ เราอยู่ห้องนี้ ผิดห้อง ไปจ้า ไปจ้า
เมียว เมียว โอ้ชิ้นชน
สำหรับตึกอาคารที่นี่นะคะ เขาก็จะมีความคุมโทนแบบโทนสีที่มันไปทางเดียวกัน ซึ่งส่วนตัวเนี่ยในมุมของเราอะเราว่ามันไม่หลากหลายนะคะ แต่ว่าในมุมของคุณคิมเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดี แต่เรารู้สึกว่าอยู่ไปนานๆแล้วมันให้ความรู้สึกอึมครึมมากเลยนะทุกคนแบบสีสันมันไม่สดใส มันไม่ทำให้เรารู้สึกแบบเฟรชยังไงก็บอกไม่ถูกแต่ถ้ามองในเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็อันนี้ยอมรับค่ะ แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ว่ามันดูอึมครึมหม่นๆอยู่ดีอะ
หลังจากที่ให้เด็กๆกินของเบรกแล้วก็พักผ่อนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงเย็นก็เราตั้งใจว่าจะพาเด็กๆออกไปหาอะไรกินกัน ก็คือร้านที่เมื่อเช้าเราจะไปนั่นแหละทุกคน เพราะวันนี้เราไม่ได้กินข้าวกับคิมนะคะ เพราะว่าคุณคิมเนี่ยเขาไปกินเลี้ยง เนื่องจากว่ามาวันแรกแล้วก็แต่ละคนก็มาจากทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ มารวมกันที่สาขานี้ที่ฝรั่งเศส เขาก็เลยเหมือนเลี้ยงต้อนรับอะพูดง่ายๆเนาะ เราก็เลยต้องแบบหากินเองทีนี้ ตอนแรกอะเราก็ ยังไม่ได้นัดกินข้าวกับใคร เราก็เลยจะพาเด็กๆไปหากินกันเอง มาจนถึงร้านเมื่อเช้าแล้วที่มันปิดนะคะ แต่ตอนนี้เขาเปิดเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินเข้าไปกินแล้วค่ะ คุณสามีก็โทรมาบอกว่า นัดน้องที่แผนกให้ เดี๋ยวให้น้องพาไปว่าจะกินอะไรมื้อเย็น เพราะว่าน้องคนนี้ก็คือทำงานที่ไทยนี่แหละ ที่โรงงานเดียวกัน แต่ว่าน้องเขามาก่อน ฉะนั้นเขาจะ รู้ทางหนีที่ไล่นะคะ รู้ลู่ทางในการเอาตัวรอดนั่นเองนะ น้องก็จะเป็นไกด์แล้วก็แนะนำให้เรานะคะ วันนี้
แล้วหนูเจอแต่พวก ชาแนลเจอแต่พวกแบบแบรนด์ที่แบรนด์ดังๆของประเทศไทยเราอะแต่เขามาขายที่เนี่ยใน
อ่าฮะ เท่าไหร่ แพงไหม
ไม่ได้ดูราคาแต่น่าจะถูกกว่าเราแน่ๆอะพี่
อืม
อะไรเซน
อิบแซงเหรอ
ยิปแซงอะไรประมาณเนี้ยเขาแบบ เขาขายใน
และร้านที่เราไปกินกันนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารฟิวชั่นนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยเคยมากินแล้ว ก็กินไปคุยกันไปนะคะ น้องก็แนะนำว่าอยู่ที่นี่เป็นยังไง รถลาเป็นยังไง เราต้องขึ้นรถยังไงนะคะ และน้องก็ได้ให้เราถ่ายรูปเก็บไว้นะว่าแอปที่จำเป็นเมื่ออยู่ที่นี่มีอะไรบ้าง ถามว่าดิฉันได้โหลดมาสักอันไหม ไม่เลย นี่นะคะที่ฝรั่งเศสนะคะ เขาจะมีน้ำเสิร์ฟให้เราเป็นน้ำเปล่านะคะ ซึ่งฟรี แล้วก็จะมีแก้ว มาถึงเนี่ยเขาจะมีเหยือกมาหนึ่งเหยือกปั้ง แล้วก็มีแก้ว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  ซึ่งแก้วเนี่ยไม่ใช่แก้วแบบแก้วน้ำเหมือนบ้านเราอ่ะ เขาจะเป็นแก้วเหมือนแก้วไวน์เลยอ่ะ หน้าตาคล้ายๆ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง ซึ่งเวลากินก็คือกินจากแก้วอย่างเงี้ย ดูไฮโซไฮโซมากทุกคน
โอ้ยเสิร์ฟให้ด้วยเหรอ อ่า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 
เอาเรื่อง
อ่าเสิร์ฟบริการ
เอาเรื่อง
พอแล้วมั้งลูก พอแล้วมั้งเขามีจำกัดลูก น้ำแข็งที่นี่ก็ไม่ได้ถูกนะลูกนะ
นี่ก็จะเป็นเมนูที่เราสั่งนะคะ เป็นเฝอ ในประเทศฝรั่งเศส ลูกชิ้นดี น้ำซุปดี สำหรับเราคืออร่อย จัดว่าอร่อย อร่อยเลยอะ ไอติมนะคะของเราเนี่ยเป็นช็อกโกแลต แล้วก็ของน้องเนี่ย น้องที่มากับเราของมะพร้าวก็คือเป็นไอติมกะทิ ช็อกโกแลตคือช็อกโกแลตเจ้มจนมาก แบบดีแบบยกนิ้วเลยอะ ในขณะที่ ไอติมกะทิของน้องนะคะ มันเป็นทุกคนนึกถึงไอเนี้ย มะพร้าวแก้วที่ของฝากกาญจนบุรี ที่มันจะเป็นมะพร้าวเส้นแล้วก็คลุกน้ำตาลน่ะเหมือนเอาอย่างนั้นน่ะมาผสมกับนมคลุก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 กันแล้วก็เอาไปแช่ มันก็ไม่แพงนะ ถ้าเทียบอะก็ feel เหมือนแบบกินไอติม MK เลยอะ สกู๊ปละ40
อืม
ใช่ไหม
ใช่
โดยประมาณ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้และคลิปหน้านะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ของบริษัทยางระดับ global ชื่อดังนะคะของฝรั่งเศส ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นเหมือน บริษัทอุปถัมภ์ของเมืองเมืองนี้เลยนะคะ จะเป็นที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะ และใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.